ทรงตรัสว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องเร่งกระทำ ภิกขุทั้งหลายถ้าภิกขุไม่เป็นผู้ฉลาดในวาระจิตของผู้อื่นไซ เมื่อเป็นเช่นนั้นเธอพึงทำความสำเนียกว่า เราจักเป็นผู้ฉลาดในวาระจิตแห่งตนดังนี้เถิด ภิกขุทั้งหลายภิกขุเป็นผู้ฉลาดในวาระจิตแห่งตนเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนชายหนุ่มหญิงสาวที่ชอบแต่งตัว ส่องดูเงาหน้าของตนที่แว่นส่องหน้า หรือที่ภาชนะน้ำอันบริสุทธิ์หมดจดใสสะอาด ถ้าเห็นธุลีหรือต่อมที่หน้าก็พยายามนำธุลีหรือต่อมนั้นออกเสีย ถ้าไม่เห็นธุลีหรือต่อมก็ยินดีพอใจว่าเป็นลาภหนอ บริสุทธิ์ดีแล้วหนอ ข้อนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายการพิจารณาของภิกขุก็ฉันนั้นเหมือนกัน คือจะมีอุปการะมากในกุศลธรรมทั้งหลายในเมื่อเธอพิจารณาว่า เรามีชีวิตอยู่โดยมากโดยมีอภิชฌาหรือไม่มีอภิชฌา เรามีชีวิตอยู่โดยมากโดยมีจิตพยาบาทหรือไม่มีจิตพยาบาท เรามีชีวิตอยู่โดยมากโดยมีถีนมิทธะกลุ่มรุมอยู่หรือปราศจากถีนมิทธะ เรามีชีวิตอยู่โดยมากโดยมีความฟุ้งซ่านหรือไม่ฟุ้งซ่าน เรามีชีวิตอยู่โดยมากโดยมีวิจิกิจฉาหรือหมดวิจิกิจฉา เรามีชีวิตอยู่โดยมากโดยเป็นผู้มักโกรธหรือไม่มักโกรธ เรามีชีวิตอยู่โดยมากโดยมีจิตเศร้าหมองหรือไม่มีจิตเศร้าหมอง เรามีชีวิตอยู่โดยมากโดยมีกายอันเครียดครัดในการปฏิบัติธรรมหรือมีกายไม่เครียดครัด เรามีชีวิตอยู่โดยมากโดยเป็นผู้เกียจคร้านหรือเป็นผู้ปรารภความเพียร เรามีชีวิตอยู่โดยมากโดยมีจิตตั้งมั่นหรือไม่มีจิตตั้งมั่นดังนี้ ภิกขุทั้งหลายถ้าภิกขุพิจารณาอยู่รู้สึกว่า เราอยู่โดยมากโดยความเป็นผู้มากด้วยอภิชฌามีจิตพยาบาทถีนมิทธะกลุ่มรุมฟุ้งซ่านมีวิจิกิจฉามักโกรธมีจิตเศร้าหมองมีกายเครียดครัดเกียจคร้านมีจิตไม่ตั้งมั่นดังนี้แล้ว ภิกขุนั้นพึงกระทำซึ่งฉันทะวายามะอุตสาหะอุสลหีอปปติวานีสติและสัมปชัญญะอย่างแรงกล้า เพื่อละเสียซึ่งธรรมอันเป็นบาปอกุศลเหล่านั้น เช่นเดียวกับบุคคลผู้มีเสื้อผ้าหรือศีรษะอันไฟลุกโพลงแล้วจะพึงกระทำฉันทะวายามะอุตสาหะอุสลหีอปปติวานีสติและสัมปชัญญะอันแรงกล้า เพื่อจะดับไฟที่เสื้อผ้าหรือที่ศีรษะนั้นเสีย ฉันใดก็ฉันนั้น ภิกขุทั้งหลายถ้าภิกขุพิจารณาอยู่รู้สึกว่า เราอยู่โดยมากโดยความเป็นผู้ไม่มีอภิชฌาไม่มีจิตพยาบาท ไม่มีถีนมิทธะกลุ่มรุม ไม่ฟุ้งซ่านหมดวิจิกิจฉาไม่มักโกรธมีจิตไม่เศร้าหมองมีกายไม่เครียดครัด ปารภความเพียรมีจิตตั้งมั่นดังนี้แล้ว ภิกขุนั้นพึงตั้งอยู่ในกุศลธรรมเหล่านั้นแหละ แล้วประกอบโยคกรรมเพื่อความสิ้นอาสวะทั้งหลายให้ยิ่งขึ้นไป